และ 14 หัวข้อ 6.3 นะครับ สัญญาณ CSI สำหรับเชื่อมต่อกล้องขนาดเล็ก CSI ก็ย่อมาจาก Camera Serial Interface นะซึ่งมีความใกล้เคียงกับสัญญาณ DSI เพราะว่ากำหนดโดยองค์กรเดียวกันก็คือ MIPI นะหลักการคล้ายกันมากนะครับ ก็คืออะไรก็คือ มาเป็นสาย pair เหมือนกันนะครับ นี่คือสาย CSI นะก็จะเชื่อมต่อกับหัวต่อแบบตำแหน่งที่เรียกว่า CSI นะครับ บนบอร์ดของเรานะโดยที่รายละเอียดก็คือประกอบด้วย Data Lane ที่ 1 จนถึง Data Lane ที่ N นะครับ ฝั่งซ้ายเป็น Transmitter หรือ Source นะฝั่งขวาก็เป็น ฝั่งขวาก็เป็น Sink ก็คือตัวบอร์ดนะครับ Transmitter หรือ Source ตัวนี้ก็คือตัวกล้อง โอเคไหมครับ เป็นตัวกล้องนะฉะนั้นนอกจากตัวข้อมูลแล้วเหมือนกันก็คือมีสัญญาณ clock มาพร้อมกันนะครับ นอกจากสัญญาณ clock ก็ยังมีสัญญาณควบคุม โอเคนะครับ ก็จะมีสัญญาณควบคุม เห็นไหมครับว่าข้างซ้ายคือกล้อง ข้างขวาก็คือตัวบอร์ดนะก็จะมี Microprocessor ตัว SoC processor เป็นหลักนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันกับ DSI ก็คือมาหลายเลนก็สามารถรวมภาพเป็นภาพเดียวกันได้นะครับ โอเคนะครับ